จะขายอะไร หาสินค้าที่ไหน
เปิดเพจเป็นไหม ยิง ad เป็นยัง
ยากนะ คนทำกันเยอะแล้ว
งมแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะขายได้เมื่อไหร่
เปิดเพจเป็น
โอ๊ยทำไมมันยากขนาดนี
ไม่ยาก
้
ทำธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยาก ที่ The Icon Group คือโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์อันดับหนึ่ง เริ่มต้นขายของออนไลน์อย่างถูกวิธี มาเรียนกับอาจารย์สวยสิคะ สวัสดีค่ะ สวยณัฐประสรฉัตรธนสรหรือที่รู้จักกันในนามอาจารย์สวยอินสปาย อยากขายออนไลน์แบบมืออาชีพ มาเรียนกับตัวจริงดีกว่าไหม สอนจากผู้มีประสบการณ์จริง มีผลลัพธ์จริง ให้สวยช่วยคุณด้วยวิธีการสอนแบบจับมือทำ ตั้งแต่วิธีการสร้างเพจและสร้างผู้ติดตามภายใน 3 เดือน ยิง ad โฆษณาให้ได้ผลตรงกลุ่มเป้าหมาย พร้อมติดอาวุธแม่ค้าออนไลน์ให้ทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นปรับโปรไฟล์ เขียนคอนเทนต์ ยิง ad ให้ตรงกลุ่ม ทั้งหมดถูกรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ หนังสือที่รวบรวมเคล็ดลับการทำธุรกิจออนไลน์ พร้อมการันตีความสำเร็จจากนักเรียนกว่า 300 รุ่น รับหนังสือ 31 เคล็ดลับยิง ad แบบจับมือทำฟรีสำหรับ 100 ท่านแรก เพียงลงทะเบียนกับเราตอนนี้ เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังจะได้รับสิทธิ์เข้าเรียนกับกูรูออนไลน์ชื่อดังระดับประเทศ ที่ผ่านคลาสสอนสดมาแล้วมากกว่าแสนคน ทีมสอนขายออนไลน์อันดับหนึ่งต้องอาจารย์สวยอินสปายเท่านั้นค่ะ